สวัสดีนะคะทุกคนซึ่งในวันนี้ เราก็ เข้ามากันที่เกม Identity V กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราอยากจะมาให้ทุกคนได้ดูกันว่า
เมาแม่อยู่
ก็ได้เจกับโหมดหนึ่ง วันนี้นะคะเข้ามาสู่กับพิธีกรเถื่อนนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงพิธีกรเถื่อนต้องมีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวอะไรดีอะ เป็นสัตว์ประหลาดจานเสียงดีกว่าสัตว์ประหลาดจานเสียงโอเคค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยเยอะ คือจะบอกว่าโหมดนี้คือโหมดการกำหนดเองของจริงก็คือจะมีทั้งการ teleport ไปหาคนไป teleport ไปหา ผู้ hunter teleport ไปหา hunter หรือแม้กระทั่งฟื้นฟูตัวเองอย่างช่วยตัวเองจากเก้าอี้หรือทำให้ตัวเองหายเจ็บหรือปั่นไฟขั้นสูงเนี่ย แบบเป็นโหมดที่ epic มากๆเลยอุ้ย แต่มันไม่ epic ตรงที่ว่ามันควบคุม ping ไม่ได้นี่แหละ มันควบคุม ping ไม่ได้อะ ช่วยเราด้วย ping เกาะ ping ไม่ได้ลดเลย ping มันเพิ่มขึ้นลดและลดและ ดูก่อนว่ามันจะลดไหมลดลงไปอีก ลดลงไปอีกโอเค ยังขยับไม่ได้อีก ทะเลไปหา hunter เลยนะคะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยเห็นไหมมันเป็นโหมดของไม่จำกัดนะคะดูนะ Headshot headshot ตายหมด พูดเลยแบบเนี้ยตายหมดสดชื่นเลย
ไม่
นี่เนี่ย
เอา
นี่เนี่ย
ของ
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ไม่เลย
นี่แน่ นี่เนี่ย
ดูของตัวเองอ่ะดูในกระเป๋าในกระเป๋านู่นอ่ะ
คือแบบ มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ที่เอาความมากลางอย่าเตรียมเรียนดิลูก
แล้วก็
ทำไมไม่มีในรถอ่ะ
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ มันยิงมันมากๆ เราจะให้ดูคลิปเต็มการเยาะเย้ยเลยดีกว่านะคะ ปิงเกาะขาตกลงมา กัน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  เราตาย อีกชาติหนึ่งนะคะ อีกชาติหนึ่งนะ อีกชาติหนึ่งแหละ ก่อนมันจะมา เมื่อกี้หนูลุกจากนั่งเก้าอี้นะคะหนูก็บอกแบบออกจากเก้าอี้จรวดแล้วก็บอกว่าแบบลดความบาดกลัวก็คือฮิวตัวเอง นี่ เราใช้ของไม่จำกัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นลองเปิดของหาเองสิ อูเร็กซ์อูเร็กซ์อูเร็กอุแซกอุแซกไปแซกอูเร็กซ์อูเร็กซ์อุแซกไปแซกไปแซก ดูซิว่าจะเป็นอะไรอ๋อ ไม่กลเหรอ
ทำไมแอมเล่นเกมได้เลยอ่ะ มันก็ยังเล่นไม่ได้
เรา tele ไปหา hunter ดีกว่านะคะ hunter มานี่ อยู่ไหนอ่ะ นี่ เป็นประตูตัวจะเนี่ยทำใครไม่ได้เลย
indy เบาหน่อย
เจ็บปวดเหรอ ฉันจะทำให้แกหายเจ็บปวดเอง มาตอนนี้เรามาเอา Princess กันดีกว่านะคะ วันนี้เราจะเอา Princess มาทำอะไรอ่ะ เราก็ไม่พูดอะไรมาก เราเนี่ยก็จะเอา Princess มาเพื่อที่จะมาเปิดประตูวาร์ปเล่นๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันซิว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัว Princess เอาล่ะ ตามเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะมันมากๆเลยที่แบบ เอาคอมพิวเตอร์มายิงปืนใส่ฮันรัวๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดประตูวาร์ปดูซิว่าจะได้ไหม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยดีกว่า ก่อนอื่นเราจะต้อง เปิดออกแบบนี้ก่อน แล้วก็ยังจะมีแบบว่า ขึ้นด้วยนะคะแบบนี้เลย นี่เห็นไหมอุ้ยเจอโจเซฟด้วยเหรอ แบบว่า สุดยอดจริงๆนะคะ teleport ไปยัง hunter ไปเลยเพื่อน เราจะ ต้องดีนะคะเสียงพับไม้ของ map นี้นะ เป็นอะไรที่แบบยอดมากเลย มันมีเสียงเนี่ย สุดยอดไปเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มารีวิวโหมดนี้เท่านั้นเองนะ ก็บ๊ายบายนะพี่